สวัสดีครับ พ้อกันกับคลิปมันนะครับ กับคลิปการทำมัน ที่นี่มาเสนอพันธุ์มันนะครับ ที่เป็นเห็ดมันโชว์ จากที่เคยเฮ็ดหลายปีก่อนว่าผ่าน แล้วก็ให้ผลผลิตดีที่สุดแล้วครับ คร่าวๆ ลักษณะข้อตาที่ถี่นะครับ ข้อตาจะถี่นะฮะ ลำใหญ่ ลำสิตรงนะครับ สิบ่ค่อยงอบ่คด แล้วก็บ่ค่อยมีงานะครับ งาสิบ่หลายบ่แตกงา สิให้ลำต้นตรงเรียวยาวนะครับ ปลูกได้ก็อยู่ประมาณ 2 เมตร 3 เมตร ความสูงของลำ เป็นพันธุ์มันที่ให้หัวและแป้งสูงที่สุดนะครับ ในหมู่ในพวกมัน จากข้อมูลทางกรมเกษตรนะครับ เข้าไปเบิ่งได้ ระยอง 9 ผลเฉลี่ยแป้งที่อยู่สูงที่สุดของมันที่ทำแป้งนะครับ เฮ็ดมันแห้งขาวสวยนะครับ ใสจนเหลื่อมตาพุ้นล่ะ คันเฮ็ดมันแห้ง เป็นมันเกรดเอเลยล่ะ คันเฮ็ดมันแห้งครับ สะอาดตาดี บ่มีคล้ำนะครับ บ่มีดำ มื้อนี้กำลังเตรียมพันธุ์ครับ เตรียมพันธุ์ไว้ ว่าปลูกกะทา ดินเจ้านี่มันยังแฉะครับ มันเปียก บ่อยากโยก เพราะว่าบ่อยากให้มันเป็นก้อนปานใดเนาะ อยากให้มันละเอียด แล้วก็หนึ่งก็บ่อยากให้หญ้าเกิดนะครับ ดีเกิดเร็ว ก็คอยเฮ็ดให้อากาศ หรือว่าให้ดินมันอยากแห้งแหน่หน่อยนะครับ เพื่อชะงักการเติบโตของหญ้านะครับ หรือวัชพืช เบิ่งลักษณะคร่าวๆ ครับ ท่อนพันธุ์ ตาถี่นะครับ ลักษณะตาถี่นี่มันจะบ่งบอกหยังครับ มันจะให้หัวดกนะ สังเกตพันธุ์มันทุกพันธุ์เด้อนะครับ พี่น้องสังเกตบ่ บ่ว่าจะเป็นอีเหลืองน้อยนะครับ พวกตระกูลไอ้ระยองนี่ ข้อตาเพิ่นสิสั้น โอ้ย ข้อตาเพิ่นสิถี่นะครับ เพิ่นจะให้หัวที่ค่อนข้างดกเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับ ในพวกจำนวนพันธุ์มันที่เทียบกันเบิ่งนะครับ พวกนี้ระยอง ข้อตาถี่ มันจึงหัวดก บาดนี้มันสิขึ้นสั้นขึ้นยาว มันขึ้นกับระยะปลูกนะครับ ปลูกห่างปลูกถี่ แต่พันธุ์พวกนี้สิไปปลูกถี่คืออีเหลืองน้อยนี่ตายครับ ขึ้นลำเบิด สิไปลำสิอยู่จาก 2 เมตร ก็สิไปอยู่ 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรก็มีครับ ถ้าหมู่พวกเอาไปปลูก เพิ่นอาจสิปลูกถี่จีมกันคืออีเหลืองน้อยนี่นะครับ ลักษณะหัวก็คือหัวสิเด่นครับ หัวใหญ่ ยาวนะ ถ้าผมปลูก เดี๋ยวอันนี้ก็ฝากติดตามเบิ่งว่ามันสิแม่นคือผมว่าบ่ เอาฝากนะครับ ฝากผลงานเฮ็ดมัน เต็มที่ปีนี้ก็ได้ ทั้งมันทั้งอ้อยละครับ เต็มที่กับมัน ใช้เวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบคือเก่า ตั้งแต่เริ่มจนฮอดดูแลรักษา วิธีดูแลรักษาเก็บเกี่ยวไปเลย โอเคครับ ฝากผลงานระยอง 9 นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย โอเค สวัสดีครับ